สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ เช้าวันนี้นะคะต่ายจะพาทุกคนมาอัปเดตต้นบวบนะคะ ที่ได้ปลูกไว้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยพัฒนาการเขาดีมากๆค่ะ ก็เริ่มเกาะเลื้อยแล้วนะคะ ส่วนต้นถั่วฝักยาวนะคะ เคยถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ว่าเราได้เก็บผลผลิตไปแล้ว ถั่วฝักยาวอยู่ด้านหลังนี้ค่ะ บวบอยู่ทางนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไปทีละอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวต่ายพามาดูต้นบวบก่อนนะคะ ทุกคน บวบที่ได้ หยอดเมล็ดไว้นะคะ ในแปลงนี้นะ นี่ค่ะ หนึ่งแปลงยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เมื่อสักครู่ก็ได้เอาไม้มาวางเพิ่มนะคะ ให้เขาได้เกาะได้เลื้อยค่ะ ต้นบวบต้นถั่วฝักยาวเนี่ย เป็นพืชเลื้อยนะคะ เป็นไม้เลื้อยที่เหมือนกันเลย ถ้าเกิดว่าได้เกาะนะคะ กับค้างผัก ได้มือจับได้อะไรอย่างเงี้ย เขาจะไปเร็วมากเลยค่ะทุกคน ลองสังเกตดูแล้วหลายครั้งนะคะ ถ้าเราไม่หาอะไรมาให้เขาเกาะ ให้เขาเลื้อยแบบราบเรียบไปตามพื้นดินอย่างเงี้ย เขาจะไปช้าค่ะ เขาจะโตช้านะคะ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากๆนะ ที่ต้องหาอะไรให้เขาเลื้อยนะคะ ให้แต่เขาได้เกาะนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเขาไปต่อของเขาเองนะคะ เนี่ย ให้แต่เขาได้มาจับให้เหมือนกับให้ต้นพืช ได้สัมผัสกับกิ่งไม้ ได้สัมผัสกับค้างผักอ่ะ เขาจะไปต่อของเขาเองเลยค่ะ พวกนี้คือแบบ ธรรมชาติจัดสรรดีมากๆนะคะ เขาฉลาดมากๆนะ ต้นพืชเนี่ยเก่งเหมือนกันนะ นี่ค่ะพัฒนาการของต้นบวบนะคะ ให้เขาได้เกาะได้จับนะคะ ทุกคน เนี่ยต่ายก็เพิ่งมาเอามาวางนะคะ เมื่อเช้านี้เองค่ะ นี่นะคะ ถามว่าเปอร์เซ็นต์การงอกเป็นยังไง บอกตามตรงเลยว่าชุดนี้เปอร์เซ็นต์การงอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ จริงๆแต่หยอดเมล็ดไปเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเขางอกมาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 70% นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย 90% เลยนะทุกคนที่เขาจะงอกอะนะคะ เดี๋ยวต่ายจะลองสังเกตก่อนนะ มันอาจจะเป็นที่ เมล็ดด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าต่ายเปลี่ยนยี่ห้อเมล็ดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เขาก็มีการพัฒนาเจริญเติบโตดีมากๆเลยนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยว เนี่ยเดี๋ยวต้นบวบเดี๋ยวเขาก็เลื้อยขึ้นไป นะคะ เอาละค่ะ บริเวณนี้นะคะ คือบวบนะ ใบเขาก็โอเคเลยค่ะ มีเป็นรูบ้างนะ แต่ถือว่าน้อยค่ะ ใบแข็งแรงใบที่ไม่เป็นรูอะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่เยอะเลยค่ะ นี่นะคะ คือในส่วนของต้นบวบนะ เดี๋ยวต่ายจะพาไปอัปเดตแปลงบวบอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่ต่ายได้ปลูกไว้นะ คลิปก่อนหน้านี้ก็คือได้ปลูกกับลูกชายนะคะ พาน้องฮั่นนะคะ มาปลูก มาหยอดเมล็ดบวบนะ เดี๋ยวไปอัปเดตแปลงนั้นกันก่อนค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนแปลงนี้เลยนะคะที่ได้ชวนน้องฮั่นนะคะ มาหยอดเมล็ดเมื่อวันก่อนนะ ปรากฏว่าโอเคค่ะ นี่ค่ะจำนวนที่งอกออกมานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงที่ฝนหนักด้วยนะทุกคนคือฝนตก เกือบจะทุกวันเลยอะค่ะ เขาไม่ได้ชอบน้ำขนาดนั้นเนาะเขาไม่ได้ชอบแบบ ฝนตลอดขนาดนั้นรดเป็นครั้งเป็นคราวอย่างเงี้ยพืชจะชอบมากกว่านะคะ ล่ะเปอร์เซ็นต์การงอกนะคะก็ถือว่าโอเคนะแต่มองว่าอยู่ที่ประมาณ 80% นะคะจริงๆแล้วเราหยอดเมล็ดไปเยอะกว่านี้80กว่านะ 85% ราวๆนี้แล้วกันนะคะ ถ้ามองด้วยสายตาแบบรวดเร็วอะนะ เอาละค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นบวบนะคะ ต่อมาเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตต้นถั่วฝักยาวนะคะทางนี้ต้นยังเล็กอยู่นะ เนี่ยกำลังเจริญเติบโตยังมีใบเลี้ยงอยู่อะไรอยู่นะคะเดี๋ยวรอให้เขาโตกว่านี้ต่ายก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันอีกนะคะ มาอัปเดตต้นถั่วฝักยาวกันต่อค่ะสำหรับต้นถั่วฝักยาวนะคะถือว่าโอเคเลยนะคะทุกคน ใบเขียวใบแข็งแรงแล้วก็เก็บผลผลิตไปเป็นรอบที่2แล้วนะคะ ถั่วฝักยาวนะรอบแรกเลยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะค่ะเพราะว่าเขาออกมาชุดแรกเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาแบบ พร้อมๆกันเหมือนกับออกมาก่อนแค่ 4-5 ฝักเท่านั้นนะคะพอรอบ2เนี่ยเริ่มเยอะค่ะทุกคนได้ครึ่งตะกร้าค่ะ นะคะตอนนี้แต่ปลูกถั่วฝักยาวแค่แปลงเดียวนะคะบริเวณตรงนี้นะเนี่ยเขาก็ออกดอกนะคะออกดอกแล้ว ออกผลแล้วนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าเก็บไป2รอบแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะได้มาเก็บรอบ3กันค่ะทุกคนอาจจะมีเพลี้ยไรดำไรแดงนะคะเราก็ เอาไปล้างนะคะก่อนที่จะทานนะคะต้องดูดีๆนะ ต้องล้างดีๆเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาพ่นนะคะเนี่ยถั่วฝักยาวเนี่ยเดี๋ยวก็เก็บได้ละ นะคะ อย่างช้าก็คือวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวก็จะต้องเก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวขยายมุมกว้างก่อน พึบ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะฝักเล็กๆเขาเตรียมจะออกนะนี่ค่ะ นี่ค่ะงามนะคะงามเลย นี่นะคะ นี่ฝักเล็กๆซ่อนอยู่อย่างนี้นะคะ มีอยู่หลายจุดเลย เขาให้ผลผลิตดีนะทุกคนถั่วฝักยาวนะ นี่ค่ะ เนี่ยอวบๆขาวๆเลยน่ากินมากนะคะกรอบด้วยนะคะ จุดเล็กๆนะคะเดี๋ยวเขาก็จะออกมา ออกดอกแล้วนะคะออกดอกติดผลนะคะ เนี่ย ทางนู้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ จุดนั้น ด้านล่างนี้นะคะ นี่ค่ะที่เรา บางทีเขาก็ซ่อนอยู่หลังใบ เราต้องดูดีๆ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ มาอัปเดตให้ แล้วก็เขาจะเลื้อยไปเรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ยเขาเลื้อยไปของเขาเอง ถ้าได้เกาะแล้วเขาเลื้อยไปยาวเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ คือดีมากๆ ถ้าเกิดว่าได้เกาะได้เลื้อยแล้ว จำเป็นมากๆที่จะต้องมีค้างผักให้เขานะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นฝั่งของถั่วฝักยาวนะคะ โอเคขึ้นนะคะ ให้ผลผลิตแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะได้เก็บถั่วฝักยาวรอบที่3นะคะ ถ้าเกิดว่ามีกิ่งก้านไหนของถั่วฝักยาวที่เขา แบบงอกแพลบๆออกมาแบบเนี้ย <laughs> แต่อาจจะใช้คำพูดไม่ถูกนะ แพลบๆออกมานะคะ เราก็พยายามช่วยเขาให้เขากลับไปเกาะไปยึด นะคะ นี่แหละค่ะ ปลูกผักกินเองค่ะทุกคน บวบถั่วฝักยาวนะคะ และตรงนี้เป็นต้นกะเพราที่อยู่กับต่ายนานมากๆเลยนะ นี่ขอแวะมาต้นกะเพรานะคะ อยู่เป็นปีอะทุกคนแค่2กระถางนี้ อยู่เป็นปีเลยค่ะ คือแบบเก็บกินได้ตลอดเลยอะอาจจะงามบ้างไม่งามบ้างมันแล้วแต่ช่วงเขาด้วย แล้วก็มันขึ้นอยู่กับการบำรุงของเราด้วยนะคะ อาจจะไม่งามแต่ว่าเขาก็ไม่ตายค่ะทุกคน เนี่ยต้นเนี้ยกะเพราแดงอาจจะไม่งามนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ตาย อย่างใบเนี่ยใบกะเพราขาวเนี่ยนะคะ ก็เอาไปกินได้เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้ามีเมนูผัดกะเพราก็มาเด็ดไปได้เลยอ่ะ ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องให้เขาใหญ่โตอะไรเลย เด็ดได้กินเรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตนะคะ ทั้งถั่วฝักยาวนะคะ ทั้งบวบนะคะ นี่แปลงบวบนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เก็บกินแล้วแหละผลผลิตนะคะ แล้ววันนี้ก็แวะมาอัปเดตกะเพราด้วยนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ